Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast รายการที่จะนำทุกคนมาพบกับคอนเทนต์วิชาการฟังสบาย ให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ Brought to you by สมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์ธีรพัฒน์ยิ่งชนเจริญ และนี่คือ Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast รายการที่ทำให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ และวันนี้คนที่เป็นแขกรับเชิญและมาเปิดรายการร่วมกับผมจะเป็นใครไปไม่ได้เลยนะครับ นอกจากอาจารย์รุ่งโรจน์นะครับ สวัสดีครับอาจารย์รุ่งโรจน์ครับ
สวัสดีครับ ผมนายแพทย์รุ่งโรจน์ กิติยพงศ์ผมเป็น cardiologist อยู่ที่โรงพยาบาลศิริราชครับ
ขอบคุณอาจารย์รุ่งโรจน์ที่ให้เกียรติมาเปิดกับเราในวันนี้นะครับ ปัจจุบันอาจารย์รุ่งโรจน์ดำรงตำแหน่งนายกสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์นะครับ ขอให้อาจารย์เล่าให้ฟังนิดนึงได้ไหมครับว่าจุดเริ่มต้นของโครงการนี้เป็นมาอย่างไรครับ
ครับ เนื่องจากปัจจุบันนี้เนี่ยความรู้ทางด้านการรักษาโรคหัวใจเนี่ยมีการพัฒนาไปอย่างรวดเร็วในหลาย ๆ ด้านนะครับ เราเห็นว่าจะเป็นการดีถ้าเกิดว่าทางสมาคมจัดทำพอดแคสต์ในลักษณะที่ย่อยข้อความต่างๆ ให้เข้าใจง่ายนะครับ เพื่อให้ผู้ฟังเนี่ยสามารถนำเอา practical point ไปใช้ประโยชน์ในการรักษาผู้ป่วยได้ในระยะเวลาอันรวดเร็ว
ครับ ซึ่งตามชื่อนะครับ ก็คือคำว่าย่อยมาแล้วเนี่ย เราก็จะพยายามรวบรวมประเด็นสำคัญนะครับ ซึ่งอาจจะเป็น เอ่อ เพียง สองสาม ประเด็นในแต่ละ guideline ที่เป็นไฮไลท์นะครับ แล้วเราก็จะสอดแทรก practical point ซึ่งได้รวบรวมมาจาก เอ่อ ความเชี่ยวชาญ แล้วก็ประสบการณ์ของ expert ที่อยู่ในแต่ละ field ที่เรากำลังจะไปสัมภาษณ์นะครับ เนื้อหาหลักของรายการเรานะครับ ก็จะประกอบด้วยซีซั่นต่างๆ โดยซีซั่นที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เราก็จะเป็นเรื่องของ guideline นะครับ โดยก็จะพยายามที่จะให้สั้นที่สุดนะครับ เราตั้งใจจะทำ guidelines in nine minutes นะฮะ แต่ก็ไม่มั่นใจนะครับว่าจะทำได้สำเร็จหรือเปล่านะฮะ ยกตัวอย่าง guideline ที่เรา เอ่อ จะออก podcast กันในช่วงนี้ก็อาจจะมีตั้งแต่ เอ่อ Heart Failure Expert Consensus นะครับ ซึ่งก็เพิ่งออกมาในปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นี่เองนะครับ แล้วเราก็ยังมี อี เอส ซี Atrial Fibrillation Guideline นะครับ เรามี Non เอส ที เอ ซี เอส Guideline เรามี Thai เอ ซี เอส Guideline แล้วก็ Guideline เบาหวานของประเทศไทยนะครับ ซึ่ง episode ต่างๆก็จะทยอยกันออกมานำเสนอ เอ่อ ให้ท่านผู้ฟังได้รับฟังกันต่อไปนะครับ
ครับสำหรับช่องทางในการติดตาม Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast ของเรานะครับ ท่านผู้ฟังสามารถติดตามได้ที่ Apple Podcast Spotify รวมถึง episode ใหม่ๆ จะถูก Publish บนเพจของ ThaiHeart ครับ ผมขอเอ่อขอบคุณอาจารย์ธีรพัฒน์ยิ่งชนเจริญนะครับ ที่เป็นประธานวิชาการของสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทย และกรรมการสมาคมแพทย์โรคหัวใจแห่งประเทศไทยทุกท่านที่ให้ความคิดเห็น แล้วก็ข้อเสนอแนะต่างๆ ในการทำ Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast ครับ
ครับ ขอบพระคุณอาจารย์รุ่งโรจน์นะครับ คุณผู้ฟังสามารถกดติดตามรายการของเราในทุกๆช่องทาง เพื่อที่จะไม่พลาด episode ใหม่ๆนะครับ แล้วพบกันตลอดปี สองพันยี่สิบเอ็ด นี้นะครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
Practical Point ย่อยมาแล้ว Podcast ให้เรื่องหัวใจเป็นเรื่องง่ายสำหรับคุณ